สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมษครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เจ็ดเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่เจ็ดเหรียญก็คือไพ่การเงินที่ดีไพ่การเงินที่มีความมั่นคงมั่งคั่งมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งบอกได้เลยนะครับว่าจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนอย่างแน่นอนและไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปก็ยังเป็นไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญซึ่งก็ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีมากๆไพ่สองใบนี้นะครับผมจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับอย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็หมายความว่าดวงการเงินของท่านนั้นการเงินการทองจะดีมากขึ้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นบางทีบางท่านนะครับผมจะได้มีโอกาสทำธุรกิจการค้าการขายการลงทุนใหม่ๆในลักษณะแบบนี้บางทีบางท่านนั้นเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาโดยตลอดพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากแรกเดือนกันยายนนั้นอาจจะได้เริ่มลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับการลงทุนในที่นี้อาจจะหมายถึงการลงทุนในหุ้นในทองอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวอาชีพส่วนตัวด้วยนะครับและนอกจากนั้นไพ่เจ็ดเหรียญยังหมายความว่าคนที่มีธุรกิจกิจการร้านค้าของตัวเองนั้นก็จะเริ่มขยับขยายนะครับให้ใหญ่ขึ้นหรือว่าอาจจะมีการขยับขยายเพิ่มสาขาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆตามที่ผมบอกว่าไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ดวงการเงินที่เป็นด้านดีด้านบวกกับผู้ที่เกิดราศีเมษราศีอื่นผมไม่รู้แต่ราศีเมษบอกได้เลยนะครับว่าการเงินการทองของท่านนั้นจะปังมากๆเงินเข้าอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีเมษบอกได้เลยว่าการเงินการทองของท่านนั้นปังสุดๆเลยนะครับ ชาวราศีเมษครับดวงชะตาคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่าน รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนหลายๆท่านที่ต้องการอยากจะให้กำลังใจ ก็เข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่สี่นั่นเอง นี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ ไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าถือว่าดวงการงานดี ชาวราศีเมษจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ท่านที่เป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ก็มีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่งนั่นเองนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำมาค้าขายก็หมายความว่าจะค้าขายดีขึ้น คนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานะฮะอยู่ในภาคเอกชน มีโอกาสเจริญก้าวหน้าด้วยเช่นกัน จริงๆแล้วผู้ที่เกิดราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ ฉะนั้นตัวท่านเองนะครับจะรู้จังหวะว่าจังหวะนี้ควรที่จะลงทุนไหม จังหวะนี้ควรที่จะอยู่นิ่งๆดีกว่าในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นเป็นผู้ที่รู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นจุดเด่นก็คือเป็นคนที่พูดจาดี การงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา เช่นเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายนะครับผมบอกได้เลยว่าจะดีมากๆนั่นเอง สิ่งที่ตัวท่านเองนั้นจะไปพูดคุยจะไปเจรจาในช่วงของปักแรกเดือนกันยายน จะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีเมษอย่างแน่นอน นอกจากนั้นไพ่ King of Wands ยังหมายความว่าชาวราศีเมษนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือการทำงานร่วมกับคนหัวเก่า หัวอนุรักษ์นิยมนะครับ อาจจะมีแนวคิดที่ไม่ค่อยตรงกัน ก็ค่อยๆพูดคุยพูดจากันก็แล้วกันนะครับ อย่าใจร้อน เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาอีกนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สอง นี่คือไพ่เก้าถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักแต่ว่าไพ่ยิปซีหนึ่งใบนั้น นอกจากจะมีความหมายโดยตรงแล้ว ก็ยังมีความหมายด้านอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นไพ่เก้าถ้วยนั้นถ้าเป็นอาชีพการงานที่จะส่งผลด้านดีด้านบวกกับผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนก็คือการงานที่เกี่ยวข้องกับการขายของกิน เช่นเปิดพวกร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ ขายเกี่ยวกับพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ หรือว่าพวกร้านโชห่งโชห่วยนะครับผมและยังรวมไปถึงการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับพวกข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ถ้าเป็นธุรกิจการค้าการขายด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้าง ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนั่นเองนะครับผม นี่คือไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบก็หมายความว่าธุรกิจการงานการค้าการขายที่มันจะดีขึ้น ในช่วงของปากแรกเดือนกันยายนนั้น อาจจะไม่ได้ดีขึ้นทุกแผนกทุกอาชีพทุกสาขานะครับของชาวราศีเมษบางอย่างนั้นอาจจะต้องรอจังหวะอีกสักพักหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่สี่ดาบยังหมายความว่าอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการขายเหล็กขายโลหะ เช่นพวกเหล็กก่อสร้างทั้งหลายนะครับ หรือคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเหล็กพวกโลหะทั้งหลายนั้นจะดีนะครับ ขายผลิตภัณฑ์ด้านนี้จะส่งผลด้านดีด้านบวก รวมไปถึงคนที่ขายรถยนต์มือสองนะครับ คนที่ขายรถมอเตอร์ไซค์มือสอง ขายเครื่องจักรกลโรงงานอะไรต่างๆ พวกนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ The Moon ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่แปดไพ่ The Moon นั้นหมายความว่าดวงการงานของชาวราศีเมษที่อยู่เบื้องหลังทั้งหลายนั้นจะดีนะครับ คนที่คิดวางแผนเป็นกุนซือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหลายนั้น จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อย่างเช่นคนที่อยู่เบื้องหลังในวงการโฆษณา หรือว่าเบื้องหลังวงการบันเทิงทั้งหลาย คนที่เป็นผู้กำกับนะครับ เป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์ เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นครีเอทีฟอะไรประมาณนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนั้น การงานใดๆก็ตามแต่ถ้าเป็นไปได้ ตัวท่านเองลองหลบฉากไปอยู่เบื้องหลังบ้างนะครับ ให้คนอื่นนั้นเขาออกแทนบ้างจะดีกว่านั่นเองนะครับ จะทำให้การงานของท่านนั้นมีความเจริญก้าวหน้า และสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นมุ่งหวัง ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นยังตีความหมายได้ว่า ผู้ที่เกิดราศีเมษสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือตัวท่านเองนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เช่นบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำในหูไม่เท่ากันการทรงตัวไม่ค่อยดีนะครับ โรคที่เกี่ยวข้องกับพวกช่องท้อง พวกโรคกระเพาะอาหารนะครับ ลำไส้อักเสบ หรือคุณผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของมดลูก มดลูกไม่ค่อยดี แล้วก็บางทีอาจจะส่งผลต่อระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ค่อยดี ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าเวลามีประจำเดือนอาจจะปวดท้องไม่สบายในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วหลายๆคนนะครับ คุณผู้หญิงชาวราศีเมษถ้าหากว่ามีไพ่ The Moon นั้น เรื่องของการมีลูกอาจจะมีลูกยากสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะต้องใช้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ เป็นคนที่มดลูกไม่ค่อยแข็งแรง ท้องยากแท้งง่ายอะไรประมาณนี้ก็ได้ และไพ่ The Moon นั้นมันยังอาจจะเกี่ยวข้องกับสายมูซะหน่อยนะครับ บางทีชาวราศีเมษในช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับผมชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องของพวกสายมูต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูตผีปีศาจสิ่งที่มองไม่เห็นตัว บางทีบางท่านนั้นชอบฟังเรื่องเหล่านี้ หรือว่าบางท่านนั้นในช่วงนี้รู้สึกว่าบ้านของท่านนั้นมันรู้สึกแปลกๆนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีบ้านของผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นอาจจะมีเจ้าที่แรง หรือว่าที่ทำงานของท่านเจ้าที่แรง ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็ควรที่จะเซ่นไหว้กราบไหว้เขาบ้างในลักษณะแบบนี้ อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยก็ได้นะครับผมชาวราศีเมษจริงๆแล้วในช่วงปากแรกของเดือนสิงหาคมนั้น จิตหรือว่าดวงวิญญาณของชาวราศีเมษจะไปสัมผัสกับสิ่งลี้ลับพวกนี้ได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีเมษก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The Tower ไพ่ The Tower นั้นถือว่าเป็นไพ่หนึ่งในสี่ของไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้สิ่งที่ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลายการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายจากอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นตัวท่านเองไม่ว่าจะเป็นการเดินการเหินต้องระมัดระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝนแบบนี้ฝนตกชุกนี่นะครับขับขี่ยวดยานพาหนะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถนนลื่นนะครับก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆชาวราศีเมษต้องระมัดระวังในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายนั่นเองและที่สำคัญก็คือไพ่ The Tower นั้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามนั้นเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่บางทีอุบัติเหตุอุบัติภัยนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านโดยตรงแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ของท่านพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้าของท่านก็ได้นั่นเองนะครับทางที่ดีแล้วผู้ที่เกิดราศีเมษควรที่จะไปทำบุญนะครับทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนควรที่จะมีโอกาสนะครับหาโอกาสดีๆทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานหรือว่าจะทำบุญด้วยการฝึกจิตนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านนั่นเองนะครับหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์นั่นเองนะครับเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับชาวราศีเมษครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างอย่างที่ผมบอกนะครับชาวราศีเมษตัวท่านเองนั้นมีไพ่การเงินที่ดีมากๆอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็คือไพ่เจ็ดเหรียญไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินมีทองมีทรัพย์เข้ามานั่นเองบางทีบางท่านอาจจะได้เปลี่ยนอาชีพหรือว่าลองมาทำธุรกิจการค้าการขายทำอาชีพอิสระของตัวเองก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายตามที่ผมได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นคลิปแล้วก็คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญก็หมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์มาจากธุรกิจการค้าการขายการงานของท่านตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ปรับตำแหน่งใหม่อาจจะได้ปรับค่าจ้างใหม่ปรับเงินเดือนใหม่คนที่เป็นข้าราชการอาจจะได้มีการปรับทางด้านของยศตำแหน่งใหม่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับถือว่าการค้าการขายการงานของท่านนั้นจะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับจริงๆแล้วชาวราศีเมษได้ไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญก็หมายความว่าเป็นนักบริหารจัดการเป็นคนที่เก่งเกี่ยวกับทางด้านของการบริหารจัดการนั่นเองนะครับการลงทุนอะไรต่างๆของท่านนั้นมีโอกาสที่จะสร้างผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับ นอกจากนั้นตัวท่านยังมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่เก้าเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่ต้องพูดมากเลยนะครับจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหากว่าตัวท่านเองในช่วงที่ผ่านมานั้นรู้สึกว่าการเงินมันติดขัดฝืดเคืองเหลือเกินนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนถ้ามีไพ่เก้าเหรียญบอกได้เลยนะครับชาวราศีเมษตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาจากธุรกิจการค้าการขายอาจจะมีลูกฟลุกมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาในลักษณะแบบนี้และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่เก้าเหรียญยังหมายความว่าชาวราศีเมษนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้านมีโอกาสที่จะได้รถเป็นของตัวเองหลายๆท่านที่วางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อรถอยู่ในช่วงนี้จะได้รับการอนุมัติจะได้บ้านได้รถอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีเมษครับแต่ชาวราศีเมษครับแม้ว่าการเงินของท่านนั้นจะมีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะก็ตามแต่ชาวราศีเมษครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินมีทรัพย์เข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่การเงินที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่หกเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่หกเหรียญสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นเองบางทีเงินเข้ามาเยอะแต่ว่าก็ใช้เยอะนั่นเองนะครับมีสิ่งที่ต้องจ่ายมีสิ่งที่ต้องเสียออกไปในลักษณะแบบนี้ต้องควบคุมเกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีนั่นเองนะครับหรือไม่ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีเมษนั้นจะได้มีโอกาสทำบุญมีโอกาสบริจาคทรัพย์บริจาคทานต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับการทำบุญการสั่งสมบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์เราอย่างแน่นอนนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีลูกหนี้หรือว่ามีญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมาหยิบยืมเงินมาหยิบยืมทรัพย์ไปแต่ว่าไม่คืนสักทีนะครับผ่านมาหลายเดือนแล้วก็ไม่คืนสักที ถ้ามีไพ่หกเหรียญมีโอกาสมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าเขาจะติดต่อมาแล้วก็จะคืนเงินให้กับท่านคืนทรัพย์ให้กับท่านนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนถ้าพูดถึงความรักของชาวราศีเมษไม่ค่อยดีนะครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่เก้าถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สองคุณผู้ชายชาวราศีเมษถ้าได้ไพ่เก้าถ้วยหมายความว่ามีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นกับตัวท่านบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะมีคู่มีแฟนมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วอยู่ๆนะครับไปติดต่องานไปเจอกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งมีโอกาสที่จะพูดคุยกันพูดคุยกันถูกคอสานสัมพันธ์มีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆนั่นเองนะครับไพ่เก้าถ้วยสำหรับคุณผู้หญิงชาวราศีเมษหากว่าตัวท่านเองนั้นเลิกรากับแฟนหรือว่าเป็นโสดหรือว่าบางทีบางท่านนั้นเป็นม่ายในลักษณะแบบนี้จะได้มีโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งคนรักคู่รักของท่านนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่เก้าถ้วยนี่นะครับยังหมายถึงคนรักเพศเดียวกันหญิงคบหญิงชายคบชายให้ระวังให้ดีด้วยเช่นกันว่าจะเกิดปัญหาความรักซ้อนเกิดขึ้นในความรักของกลุ่มคนที่รักเพศเดียวกันได้ด้วยนั่นเองฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลใจกันหน่อยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หก ไพ่แปดถ้วยนี่นะครับถือว่าเป็นไพ่อาภัพรักบางทีชาวราศีเมษนั้นบางทีบางท่านนะครับเลิกลากับคู่กับแฟนนานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีคนเข้ามาบางทีบางท่านนั้นแปลกนะฮะบุคลิกหน้าตาดีการงานดีฐานะดีแต่ไม่มีคนเข้ามาเลยอย่างนี้ก็ได้นั่นเองหรือไม่บางทีบางท่านนั้นพอเลิกรากันแล้วบอกว่าอยากจะพอความรักเอาไว้เท่านี้ก่อนนั่นเองนะครับมันค่อนข้างเหนื่อยเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาอยากจะอยู่ตัวคนเดียวขอโฟกัสไปที่เรื่องการงานการทำมาหากินมากกว่าแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือไม่คนที่ได้ไพ่ใบนี้ชาวราศีเมษบางท่านนั้นความรักไม่ได้เลิกรากันหรอกนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอาจจะด้วยหน้าที่การงานทำงานอยู่คนละแห่งละที่นานๆทีก็จะได้เจอกันแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นั้นให้ระวังเรื่องของความรักชาวราศีเมษคนรักคู่รักชาวราศีเมษอาจจะมีเรื่องมีราวมีสิ่งที่แบบเห็นต่างกันเลยทะเลาะกันอาจจะโกรธกันบ่อยหน่อยนั่นเองนะครับในช่วงนี้หรือไม่อาจจะเกิดปัญหาจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองก็คือรักซ้อนนั่นเองทำให้ตัวท่านเองนั้นไม่มีความสุขนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักแบบนี้ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ